ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นรอบวันของมาดามยูนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 11 กันยายน 2568 ค่ะ แนวทางหุ้นรอบวันวันนี้นะคะนิเคอิมาดามยูให้เด่นที่ 0 และ 9 01 02 04 06 91 92 94 96 ชุด 3 ตัว 409 แนวทางหุ้นนิเคอิวันนี้เน้นที่ 04 แล้วก็ 92 นะคะ ส่วนหุ้นจีนวันนี้เด่นที่ 4 และ 6 ค่ะ 40 41 47 48 60 61 67 68 ชุด 3 ตัว 546 แนวทางหุ้นจีนวันนี้เน้นที่ 48 แล้วก็ 68 นะคะ ส่วนหุ้นห้างเส็งวันนี้นะคะ มาดามยูให้เด่นที่ 5 และ 7 50 51 54 58 70 71 74 78 ชุด 3 ตัว 657 แนวทางหุ้นห้างเส็งวันนี้เน้นที่ 54 แล้วก็ 74 นะคะ ส่วนไต้หวันและเกาหลีใช้ใบแนวทางฉบับเดียวกันค่ะ วันนี้เด่นที่ 3 และ 4 30 31 32 38 40 41 42 48 ชุด 3 ตัว 2 3 4 แนวทางหุ้นไต้หวันและเกาหลีวันนี้เน้นที่ 32 แล้วก็ 41 นะคะ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ